สวีดัสสวัสดีครับทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง STK Model นะครับ ช่องที่จะมา รีวิวโมเดลทั้งที่ต่อเองและไม่ได้ต่อเองครับ วันนี้เรามาพบกับ Strike Gundam แบบ Entry Grade นะครับผม นี่ครับ จะมาเป็นซองแบบนี้ผมก็ไม่เคยต่อเหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นแบบ part ใสครับผม เดี๋ยวในถุงจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ แกะซองออกมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแผงทั้งหมด 3 แผงนะครับผม และเป็นคู่มือ 1 คู่มือนะครับ ในส่วนของคู่มือ จะมาเป็นสีนะครับ ในส่วนของปกและด้านหลัง นี่ครับ แต่ในส่วนของด้านในก็จะเป็นขาวดำเหมือนกันนะครับ โอเค ในส่วนของแผงนะครับผม แผง A A1 A2 นะครับ จะประกอบไปด้วยสีเทาสีเหลืองนะครับ สีฟ้าสีแดง ในส่วนของสีฟ้านะครับ จะเป็น part ใสเห็นอย่างได้ชัดเลยครับ แต่ในส่วนของสีแดง สีเทาและสีเหลือง ส่วนของ 3 ส่วนนี้จะเป็นสีเหมือน Entry Grade ปกติครับ ต่อไปเป็น A3 A3 กับ A4 ครับผม ก็จะไม่ใช่เป็น part ใสเลยทีเดียวนะครับ ครับผมมาในส่วนนี้ส่วนสำคัญครับ เป็นส่วน B1 และ B2 นะครับผมจะเป็น part ใสใสมาก ครับผม part ใสส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็น Entry Grade ตามปกติ A1 B1 B2 B3 B4 ตรงนี้ครับ จะเป็นสีขาวครับผม โอเคครับ แล้วเราไปดูตอนประกอบชิ้นส่วนกันเสร็จเลยครับ เอาละครับ ในส่วนนี้เราก็มาประกอบกันเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเป็นตัวเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเอามาเลยครับ ในส่วนของตัวนะครับ ต่อเข้ากับตัวกระโปรง ต่อไปเลยนะครับผม ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาเริ่มใส่ในส่วนของขากันครับ ดูดีๆนะครับผม ในส่วนของขา แต่ละด้านจะไม่เหมือนกัน เอาด้านที่เป็นรูแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป ครับ Entry Grade จะต่อง่ายครับผม รวมไปถึงขั้นตอนการแกะออกจากแผงด้วย เราแทบจะไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องใช้สี หรืออะไรเลยครับ เราบิดก็ออกแล้ว Entry Grade นะครับ จะเป็นเกรดที่ต่อง่ายที่สุดนะครับผม ประกอบหัวเข้าไปครับ จากนั้นเรามาใส่ในส่วนของแขนนะครับ ในส่วนของแขนใส่เลย ภาพแขนซ้ายแขนขวา จากนั้นเรามาใส่ในส่วนของไหล่ครับ ไหล่จะมีร่องอยู่นะครับให้สวมเข้าไปในร่องได้เลยครับ ใส่เข้าไปได้เลยอึ๊บ Entry Grade นะครับในส่วนของ Entry Grade ทางบันไดจะแยกสีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราแค่นำมาประกอบและจะประกอบง่ายที่สุดครับผม ในบรรดาเกรดทั้งหมดครับ ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหา โอเค ครับผมแล้วก็ได้แล้วนะครับ กับ Entry Grade Strike Gundam นะครับ part ใสสวยมาก ใสเลยครับผม ใน part ใสตัวนี้นะครับ จะแถมมาให้เป็น มีดสั้น 2 อันนะครับแต่ถ้าเป็น Entry Grade ปกติที่ไม่ใช่ part ใสนะครับจะเป็นปืนและโล่ครับ ถ้ามีโอกาสคลิปต่อๆไปผมจะมารีวิวให้ดูนะครับในส่วนของ Entry Grade สีปกติครับ ส่วนนี้เราก็ใส่ในส่วนของ ตัวมีดเข้าไปได้เลยครับในส่วนของมีดผมจะทำสีเพิ่มไปนะครับเป็นสีเงินสีเงินเมทัลลิกครับ นี่ ใส่ซ้ายใส่ขวานะครับใส่ให้ครบ โอเคครับ ในส่วนนี้เราก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับ Entry Grade Strike Gundam นะครับผม ในส่วนของราคาจะไม่แพงครับและในส่วนของการประกอบก็จะต่อง่ายมีการแยกสีแยกมาให้หมดแล้วครับ ตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะเอาไปทำเป็น โครงในสีทองครับผมอาจจะพ่นสียังไงพ่นแล้วผมจะนำมาให้เพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปได้ดูกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง STK Model นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ